ถูกเปล่าเนี่ย รางวัลที่1ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็ ถูกก็ต้องกลับมาอีกเนี่ย ได้ไงครับสิ สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พาเพื่อนมาที่วัดท่าไม้นะครับ ก็มากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่2 ปีที่แล้วก็มา ก็เป็นบรรยากาศข้างในวัดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาวันพุธ
ต้องมันมีสถานที่แลกเงินอยู่เนาะ
เข้ามาก็จะเจอกับ ช้าง โพธิสัตว์ ด้านนี้เลย ข้างหน้าก็คือโบสถ์ ของวัดท่าไม้นะครับ ไม่ได้มานานก็สวยงามเหมือนเดิม นี่เป็นภายในบริเวณวัดนะครับผม วันนี้เป็นวันพุธ เดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้เป็นพระโบสถที่สวยงามของวัด ข้างหน้ามีพญานาคสอง สวยมากนะครับ วัดท่าไม้สมุทรสาครนะครับผม นี่เป็นด้านหน้านะ สวยมาก อันนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็ทรงแปลกๆน่าจะเป็น อะไรไม่รู้อะมอม เขาเรียกว่ามอมตัวแทนแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับ แล้วเราก็เข้าไปไหว้พระกันด้านในนะครับผมถอดรองเท้าก่อน ด้านนี้ก็รูปครับสวยมากเลย อยู่ด้านหน้านะครับผม อันนี้เป็นสิงห์อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับผม มีทั้งสองด้านนะครับ สวยงามมากเลย จะไปเดินชม บริเวณ ภายในวัดกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปไหว้พระด้านในเรียบร้อยแล้วไปพี่เลิศ เดินไป นี่เขาเรียกว่าหม่อม เป็นความเชื่อของชาวล้านนานะครับผม บูชาแล้ว ร่ำรวยนะครับ ภายในก็เป็นบริเวณก็เป็นประมาณนี้เลย ด้านหน้าพระอุโบสถก็ทำจัดเป็นสวนดอกไม้นะครับ สวยงามครับ เย็นตานะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาของเดือนตุลาคม 2564 นะ วัดท่าไม้ก็มีโบสถ์ที่สวยงามประมาณนี้ ในบริเวณ วัดก็จะเป็นสวนนี่ ปีนี้มาคนไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ร่มเย็นดีนะ ด้านหน้าเป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคล เดินมาถึงด้านนี้ก็จะเป็น ท่านพ่อท้าวมหาพรหมชินบัญชรนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ สวยมากนะครับ ไกด์บุญเลิศกำลังไหว้คาถาอย่างดี รูปปั้นสมเด็จพระจารย์โต พรหมรังสีครับ เดินไปข้างใน ปีนี้แตกต่างกับปีนั้น เยอะเหมือนกันนะครับ ปีนี้ไม่มีคนนะครับ ปีก่อนนี้โอ้โหคนเต็มมากกว่านี้นะครับ ภายในวัดก็ เป็นแบบนี้เลย มาเดินมา อันนี้เป็นรูปปั้นรัชกาลที่5ครับ อยู่ด้านใน ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่สวยๆวัดท่าไม้นะครับสมุทรสาคร นี่เราก็จะเดินไป ภายในบริเวณวัดกัน
ไม่เอาพี่ขอวิ่งเอาน้ำพี่ยายแล้วก็เอาย่ามาให้วัวให้
จะพาเดินไปชมบริเวณวัดครับ จุดนี้เป็นจุดบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านนี้เลย ตรงนี้เขาเขียนว่าเทสลาเทวาพิทักษ์ ด้านนอกก็เป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็มี รูปปั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับผม ด้านในเป็นองค์พระราหูนะ ก็ด้านข้างก็จะมีพระราหู ข้างบนนะครับผม แล้วก็เขียนรุ่งเรืองร่ำรวย แก้วแหวนเงินทองนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าด้านหน้านะ ตรงนี้ก็ลอดใต้ พระ ปางป่าเลไลนะครับ เข้าไปในถ้ำ แต่เราเข้าไปพร้อมกัน พอเดินลอดเข้ามาก็ ออกมาก็เจอ พระราหูองค์ใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับ สวยป่ะ อันนี้โบสถ์อะไรอ่ะ วัดก็มีที่ทำบุญให้หลายจุด ตรงนี้ก็จะเป็น ของจีนนะครับตรงนี้นะ เขาให้ถอดรองเท้าไปเลิศ เลิศ ต้องให้บอก ตรงนี้ก็ทำบุญแบบจีนนะครับผม ค่อนข้างมืดนะครับผม ด้านในไม่ได้เปิดไฟเลย นี่พญานาคใหญ่ อยู่ตรงนี้ เอา ตรงที่ทำบุญแบบจีนก็จะมี พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็เทพเจ้าต่างๆอยู่ตรงนี้ครับ จะมืดๆหน่อยนะเขาไม่ได้เปิดไฟ ตรงนี้ก็เป็นป้ายบอกไปสถานที่ต่างๆครับผม ข้างในบริเวณวัดก็ ร่มรื่นดีนะ ภายในวัดนี้ร่มรื่นมากครับ ก็มีคนมา อยู่พอประมาณนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น สวยนะครับวัดนี้ก็มาเดินแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ บริเวณก็กว้างขวางนะ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟครับ ไกด์บุญเลิศเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เป็นของโปรดเขา ไม่ได้ออกเที่ยวนานแล้วครับ ทุกที่ก็จะมีเจ้าหนี้ครับ เจ้าแมววัด ด้านนี้เป็นด้านหน้าโบสถ์ครับผม พญานาคก็จะมีอยู่ตรงนี้ อลังการมากเลย กี่เศียร 9 เศียรนะครับผม หัวอยู่ด้านนี้ครับคงทางด้านเศียร แล้วข้างหลังก็ นาค หางจะโผล่ด้านหลังโบสถ์ ตรงนี้จะไม่มีหางนะ พญานาคใหญ่มากครับใกล้เข้าโบสถ์ต้องลอดไปนะ วัดท่าไม้นะครับผม มาปีที่ก่อนนั้น ไม่ได้มาตรงนี้ นี่นะครับหางพญานาค ไม่ได้สิ้นสุดตรงนี้มั้งเห็นหางโผล่อยู่ด้านหลัง ที่เข้ามานะครับ ด้านนี้ไม่มีหางนะ ด้านนี้จะเป็นน้ำตก ก็จะสวยๆประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะไปทางแม่น้ำเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ตรงนี้ก็ ที่บูชาหลวงปู่ลุ่งนะ ด้านในก็ปิดทองครับเสร็จแล้วเข้าไปด้านใน ตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพระในพระอุโบสถ แล้วก็มีรอยพุทธบาทนะครับ ตรงนี้เป็น พญาอนันตนาคราชนะครับผม เราไปดูตรง ริมแม่น้ำกันนะครับ มาครั้งก่อนไม่ได้มาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นพญานาคอีกองค์หนึ่ง ตรงนี้เป็นพ่อปู่ศรีสุทโธนะ กายสีน้ำเงินครับ อยู่ตรงแม่น้ำ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีน หรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีนั่นเอง อยู่บริเวณวัดท่าไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพญานาค สวยงามแล้วก็ร่มเย็นนะครับ วัดท่าไม้ ตัวนี้พญานาคครับ ใหญ่มากเลย อนันตนาคราช แล้วก็พระปู่ศรีสุทโธด้านนี้ องค์นี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ใหญ่มากนะครับเนี่ย แล้วก็สร้างพันเกลียวเขี้ยวขดไปตามลำตัวพญานาคครับ นี่ก็จะมี9 เศียร ลำตัวไปด้านโน้น ก็มาสุดด้านนี้นะครับ ภายในสวนก็จัดไว้ร่มรื่นนะครับ มีเทวรูป เทพยดาแล้วก็พญานาคนะครับน้ำตกนะครับ แล้วก็จะมีท่องเที่ยวมา ท่องเที่ยวทำบุญถ่ายรูปนะครับผม วัดท่าไม้วัดชื่อดังของสมุทรสาครนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพญา มุจรินนาคราชนะครับผม น่าจะมีครบ มีชื่อไปด้านนี้นะครับ ชื่อท่านในด้านนี้ ตรงนี้เป็นวิหารบูรพาจารย์รุ่งเจริญนะครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลยฮะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าวัดเป็นแม่น้ำนะ เป็นถนน น้ำเยอะมากเลยครับ ทำไม กินข้าวเหรอ <laughs> มีตังค์ป่ะกินข้าวเนี่ย มีตังค์ป่ะ ตังค์เก่าใช่ไหม ใช้ไปเลยใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โอ้โห รวยวันนี้รวย วันนี้ไกด์บุญเลิศรวยครับผม ให้แม่น้ำท่าจีนนะครับเลยเขาเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีนั่นแหละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไกด์เลี้ยง นานๆได้ออกเที่ยวครับ ตำบลทั้งหมดแล้วก็มีอาหารขายตรงนี้นะครับผม อยู่ชายแม่น้ำพอดีครับ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกงนะ แล้วก็ไปกินมาเรียบร้อยแล้วอิ่ม พญานาคา ปู่พ่อปู่พุชงนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโบสถ์นะ มีครบทั้งสี่ พญานาคนะครับผม อยู่ด้านในนี้ต้องเดินเข้าไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นท้าวนิรันตยะวรมันนาคิน ชื่อแปลกนะครับไม่เคยได้ยินกัน ไก่ก็จะเป็นสีม่วงๆนิดนึง สลับทองครับ อยู่ที่วัดท่าไม้นะ อยู่ตรงนี้ก็มีครบทั้ง4ตระกูลนะครับผม สวยดีนะครับ ด้านนี้เป็น จุดทำบุญอีกที่หนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน ปิดเรียบร้อย ดูกันข้างนอกก็ได้ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งแต่วันนี้เขาปิดนะครับผม เข้าไปไม่ได้นะ พระพุทธยันตราช พระสังกัจจาย ตรงนี้ก็เมื่อปีที่แล้วมานี้จะเป็นข้างในจะเป็นพระ สมัยแบบพม่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม วันนี้เข้าไม่ได้นะครับ ไกลบุญเลิศก็ตีจัง เจออะไรตีดะหมด เอา ตีให้ครบตีให้ครบ กองตียังพี่เลิศ กองตียัง ตียังกองอะ ตีกองยัง ไม่ตี ไปไม่ตีก็ไป นี่บริเวณอีก ตรงนี้เป็นอุโบสถของพม่านะ วันนี้เข้าไม่ได้นะครับ นี่ก็รูปพระอาจารย์ ยืนยิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณวัดนี้มันร่มรื่นมาก เดินเที่ยวแล้วก็ไม่ร้อนครับผม ไกลบุญเลิศไปแล้วเสี่ยงโชค ถือแบงค์ร้อยไปหนึ่งใบ ดูสิ ซื้อเลขอะไรอ่ะ เลขเด็ด ถูกเปล่าเนี่ย รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็ ถูกก็ต้องกลับมาอีกเนี่ย ได้ไงครับสิ
ครอบครัวด้วยกัลยาณมิตร
สำหรับวันนี้ขอจบคลิป
ก็มีจิต
พามาไหว้พระที่วัดท่าไม้นะครับผม
เพื่อที่จะช่วยเหลือชุมชนชาววัดท่าไม้
จังหวัด สมุทรสาครนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
และชุมชนชาวอำเภอ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ
จากจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดราช